แล้วทำไมเราไม่ไปขี่ให้มันเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาทำอะครับ ถนนเขาไม่ได้บอกว่าเราสวนทางกันได้นะ ยัง ยังไม่ควรกลับยัง ความดื้อดู ทำไมต้องย้อนอ่ะลูกพี่ ทำไมต้องย้อนอ่ะ แล้วทำไมเราไม่ไปขี่ให้มันเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาทำอะครับ ถนนเขาไม่ได้บอกว่าเราสวนทางกันได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบขี่เลยแล้วกัน ผมอุตส่าห์จอดให้คุณยกวนกลับคุณก็ไม่วนยังจะมาดื้อมาทางนี้อีก เนี่ยปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนอีก
ครับ
ปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนอีก
ผมติดครับพี่
ฮะ
ลูกผมติด
มันไม่เกี่ยวกับลูกผมติดเลยนี่ มาแกะออกเลย มันไม่ใช่ลูกเลยผมก็เป็นคนมีลูกลูกผม3 คน คนโตอยู่ม.4ด้วยซ้ำ ผมดูออกอันไหนเด็กติดอันไหนผู้ใหญ่ติด สวัสดีครับพี่สวัสดีครับแป๊บนึงนะ ติดส่งงานเปล่า
เพิ่งขี่ออกมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อโอเคได้แป๊บนึง อันนี้ใบขับขี่ผมคืน ผมจอดให้เกียรติคุณเพื่อให้คุณวนกลับคุณก็ไม่วนยังจะดื้อมาต่อปะ
ผมไม่รู้
มันจะไม่รู้ได้ไงพี่ขับรถพี่ไม่รู้เหรอว่าห้ามย้อนศร
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าผมไม่รู้ว่าพี่ให้ผมวนกลับ
อ้าว พี่เห็นตำรวจพี่จะย้อนพี่รออะไรพี่จะรออะไรพี่จะรอให้ตำรวจไปก่อนแล้ววนย้อนต่ออย่างนี้เหรอ พี่เห็นตำรวจพี่ก็ต้องรู้แล้วว่าพี่กำลังกระทำความผิดอยู่พี่ต้องย้อนกลับไม่ใช่พี่จะมาบอกไม่รู้ ใช้ power bank ป่ะ เอา power bank ไปใช้ด้วยอันหนึ่ง ครับ ไปพี่ไปเลย วนกลับด้วยวน ไม่ใช่ได้รับใบสั่งแล้วจะย้อนได้ไปพี่ไป
ใจ ตัวเอง เอาลงไหมฮะ
ได้เลยครับผมได้เลยได้เลย